ครับเตาประหยัดเตาปูน เตาประหยัดฟืนประหยัดถ่าน ครกก็มีครับ
ครับสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง
มีทั้งครก ครกหิน มีครกน้อยครกใหญ่
มาอีกแล้วพี่น้องบ้านน้อยดอนคอง
หรือท่านสิอยากได้ขีดไต้ขีดกระบองก็มีครับ หรือสิไต่น้ำให้น้ำหน้านะครับต่างเทียนต่างตะเกียงก็ได้นะครับ
จะพาบรรยากาศ มาเดี๋ยวอยู่บ้านดอนตูมพี่น้อง
ด้านหน้าด้านในนะครับควักเอาเอิ้นเอา มือนี่มาแล้วครับ มาหอดบ้านหอดเงือกกันแล้ว ออกมาเลือกเลือกซื้อเอานะครับมือนี้มีมาหลายอย่างครับไม่ว่าจะเป็นเตานะครับ
ได้เวลาปล่อยงัวไปเลี้ยงแล้ว สิบโมงเกือบครึ่งละ
เตาปูนเตาประหยัดฟืนเตาประหยัดถ่าน
สิไปแล้ว วันที่พ่อใหญ่มา ลงพุ่นละลงทามลงมุ่นพี่น้องเลยไปไกลอยู่ คอกงัวเพิ่นบ่ได้อยู่ในหมู่บ้านพี่คอกงัวอยู่พี่พี่น้องอยู่นอกทง โอ้หมู่บ้านอยู่ข้างในพุ่น ถึงว่าเพิ่นก็หลายคือกันเป็นตาหน่าย แต่ใส่ผู้เดียวเลี้ยง มื้อนี้บ่ล่มพี่น้องเอ้ย ครึ้มอีกแล้ว ก็จักว่าสิเป็นจั่งใดซั่นแหละ ตามเบิ่งพี่น้องมันสิไปฮอดไสมื้อนี้ ไปฮอดไกลอีกบ่คือสิบ่ฮ้อนดอกแนมเบิ่งก็ได้ บ่ตกสองมื้อแล้วพี่น้อง เมื่อวานนึกว่าสิตกกะบ่ตกเบิ่งมื้อนี้สิเป็นจั่งใดอีก <coughs> แต่มันสิคร้านย่างมัน บางอยู่บางกินก็ไกลโพดมันว่ามันสิคร้านย่าง ว่ามันจะไกล คันว่าไปเรื่องสองค้อนไกลพี่น้องเลย หม่องงามก็งามเป็นตาหน่ายเขาก็ได้ ทางนี้ ทางซ้ายมือนี่ยานตะล่มแต่ละ หม่องบ่งามก็บ่เป็นตะก้าวคือกัน ข้างนี้ก็หลายแต่หญ้า ไปไปไปเข้าไปเบิดแล้วอุ้ย <coughs> เร็ว อุ้ย เร็ว ไปไป ดีแล้วมึงบ่ได้ลอยน้ำ ไปเลย ไปตามมาเรื่อยๆ นี่ทางก็สิบ่จืดบ่ได้ดอกบ่ตกสองมื้อ ก็สิพอไปได้อยู่ แต่วันมื้อวานนี่แฉะจืดบ่ไหว มื้อนี้ก็สิแห้งแล้ว พูนคอกหนึ่ง ปล่อยมาแล้วก็รอหมูรอพวก บ่ทันได้ไป ไม่ได้เทลงมาให้ได้ก็ไข่ พอได้เติมน้ำไปเรื่อยๆ มันสิฮอดเขาสากแล้ว น้ำมันทันได้ล้นกันแท้อยู่โอ้ย หนักใจอยู่ มันคือสิเอิ้นเขา <laughs> ผลพอมัน <coughs> ลูกมันเต็มเลยพี่น้องเลย ผลพอมันตบบักใหญ่ <laughs> นักเลงใหญ่ประจำฝูง เห็นผู้อื่นบ่ได้หรอก แล้วก็เลยเลี้ยงน้ำมูบ่ได้ มันบ่ถือกันกันเห็นงัวผูเนี่ยซ้ำกันกับมันอยู่โอ้ยซนกันหมดมือเลย เราก็เลยแยกหมูแยกพวกออกไปเลี้ยงอยู่พุ่น บ่ได้เลี้ยงน้ำหมู ฝนตกมาไข่อยู่ เป็นสีเขียว แต่ว่าหญ้าพี่พี่น้องเลย สุดยอดเลยแหละ ยอมแพ้เลยหญ้ามึงได้ก็ได้ งามกว่าเขาอีก ซื้อปุ๋ยมากับแทนที่จะได้ใส่เขาบ่แม่น ซื้อปุ๋ยมาใส่หญ้า ก็เลยเบื่อหน่าย บ่คือสมัยตะเกาสมัยดำเฮา <coughs> ซื้อปุ๋ยมาใส่เขาตั้งแต่ที่ บ่มีหญ้าจั่งซี้ดอก คันหญ้าครึ่งหนึ่งเขาครึ่งหนึ่งก็พอว่าเด้ อันนี้หญ้าซั่น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ พู้น แนมเบิ่งก็ได้ เขายี่สิบเปอร์เซ็นต์ นี่เดี๋ยวโอ้ย ซื้อปุ๋ยมาก็เลยขี้คร้านบ่อยากซื้อ มันก็ใหญ่เป็นตาย้านโพดเขาก็ได้เนาะ <coughs> แต่ว่าลูกมันเป็นตาฮักตัวนี้ อ้วนตะเนาะเลย อืมว่าอยู่ คันพ่อยังเขาเจ้าตากเขาอยู่ในบ้าน ไปเกี่ยวมาจากไสบัดนี้ได้เกี่ยวจากนี่เอง เขาเบาเพิ่นพี่น้อง เกี่ยวไปแล้ว ลงมาหันมาถ้าได้เกี่ยว เห็นเหลืองๆอยู่เขาคล้ายๆถอกแน่บ่ถอกแน่นะ แต่พวกก็เกี่ยวไปแล้ว ปกตินี่น้ำแถวนี้ล้นแล้วปะนี้ <coughs> ปีกายหลายกว่านี้ ปีนี้ละแย่เลย แหล่งอาหารพี่น้องเลยตามธรรมชาติ พอได้มันก็พอได้อยู่ได้กินอยู่ดอก ใส่ข่ายใส่มองกัน ก่อนขี้เมฆก็หลายอยู่ หางบ่ตก เบิ่งมื้อนี้สิเป็นไปจังได รอลุ้นหมดมื้อ ลงเงินก็ว่าจะตกมาหลายถอยานน้ำท่วมพุ่นว่า <coughs> ซุมหน้าถ้ำทั้งทั้งนี้ หน้าถ้ำพี่น้องเอ้ยเอิ้นแถวแถวหน้าถ้ำ โซมันสิท่วมได้นี่โอ้ยตกมาคักหลายอยู่ ปีนี้รับน้ำได้หลายอยู่ น้ำมูลก็ยังบ่ทันได้เครื่องฟัง มันตกมาโหลด แต่มันบ่ย้านมันซะ แต่ที่จริงก็ย่อยตบแตบตบแตบอยู่ดอกว่า ตัวพี่แม่พันธุ์ใหญ่พี่น้องเลย มันเป็นน้อยๆ ทางนี้ปลาอาหารนี่กันแหละมีแต่เห็ด บ่ได้ตาดีๆเข้าไปโลด รับรองว่าบ่ผิดหวัง แต่หมู่เฮานี่ละแย่ ตาบ่ดี เขาอุ้มแล้วก็มืดโลด ตาเสื่อมคุณภาพแล้ว บ่คือเก่า แต่มีตะกรุด มองหาอยู่หากิน สมัยแต่เก่าพี่น้องเอ้ยคือถอดพอ คันว่ากุดจับเนี่ยคันเราลงมานี่โอ้ย มาบานแห กลับไปบ้านนี่ได้บงน้ำแล้วน้ำจับออกจากตีนให้เรา เป็นเด็กน้อย มีแต่แต่บักกะจับ ชีวิตผู้เฒ่าตะเก่าหาเลี้ยงลูกเลี้ยงเมีย ขนาดน้ำจับหลายๆน้ำก็จับหลายๆยังลงไหม กุดนี่ก็เลยซื้อกุดว่ากุดกุดจับ แต่มือที่บ่มีแล้ว รถแมคโคร เมียนเบิด แต่รถแมคโครเข้าไปตรงไหนศูนย์พันมาหันละ ทางวิบากคักพี่น้องเลย ลงผมมีแต่ปลา ปลาเห็ดผึ่ง เห็ดขมเห็ดยูคา หลายโพด จากบ้านไปสามสิบกว่าปีพี่น้องเอ้ยกลับมาเปลี่ยนเบิด <coughs> อันนี้มันหลงอหย่างมันเอิ้นหลง แต่เป็นจังซี่เป็นหลง เอิ้นหลง แต่บ่ฮู้ชื่อมันแล้ว สภาพมันเปลี่ยนไปก็เลยบ่ฮู้ ฮ้อนเอาพี่น้องเอ้ย ลมบ่มี คันลมก็เป็นอย่างหนึ่งคันบ่ลมก็เป็นอย่างหนึ่งอีกโอ้ นี่ดิน <coughs> มันอีว่าข่าวไว้ว่ารถโอ้ยไอ้เรือดูดทรายสิมานี่ เห็นมาเตรียมถนนไว้นะ เตรียมหนทางไว้ถ้าขนทรายนี่ ความเจริญเข้ามาแล้วก็ระบบนิเวศหายเบิดพี่น้องเลย ปูปลาหน้าน้ำก็หายากกว่าเก่า สิบ่คือเก่า สังเกตตะกี้ใส่ ใส่ลั่นบังลั่นพี่น้อง สิบกว่าหลังก็ได้กินแล้ว ซึ่งเนี่ยเปลี่ยนไปเป็นร้อยเลยเห็นเขาเจ้าไปใส่ลั่นเนี่ย ขนใส่รถซาเล้งไปเลยเหรอ เต็มรถซาเล้ง โอ้ เหลือเกิน ตะกี้ประมาณหาหกบัง หาหกเจ็ดหลังสิบหลังอย่างหลาย ได้อยู่ได้กินแล้วปลาไหล แต่ว่าปูปลาหน้าน้ำเสมือนี่หายาก เห็นอุปกรณ์การหาอยู่หากินกับหูแล้ว พวกใส่คายใส่หม้องกันต้อง ต้องหาคายหาหม้องหลายๆมาอีก จังจะได้อยู่ได้กินก็ท่านได้อยู่ได้กินยาก ตรงนี้ไปยังคือเละ ตรงนี้เละพี่น้องเลย ฝนคือบ่ตกตรงนี้เละ <coughs> ทั้งคนแห้ง มาก่อนนี่ก็แย่เลยเว้ย ไปตามทรงจังหวางจะข้าวพี่น้องเลย ก็คือสิบ่หันมองเลี้ยงดอก แล้วก็ฮู้แล้วล่ะมองเลี้ยงก็ได้ไปเรื่องสองค้อน อันนี้บ่ได้เข้าป่า <coughs> ส่วนมากพวกขามมูลสิไปพุ่น ไล่เลาะป่าเลาะฟังมูลไปทางพุ่น พอท่าขามแล้วก็ขามไปอันนี้บ่ได้ขามมูล เพิ่นจะไปเลี้ยงเรื่องสองค้อนอยู่ฝั่งพี่ แสดงว่าทางข้างหน้ามาราธอนไปเรื่อยๆนี่บัดนี้ เออ เออ <coughs> เดี๋ยวส่งพี่ส่งน้องฮอด ทางโค้งนี่ก่อน ไปจักหน่อยสิได้อำลาพาจากกัน ออกมาบ้านพี่น้องเอ้ยแบตสิเบิด บ้านนี่ก็ประมาณสองกิโลแล้วว่ะ อ่อนเอาเป็นตาหน่ายพี่น้อง <coughs> เอิ้นหาลมบ่เจอแล้วมื้อนี้ ในเมื่อก่อนจิเมฆก็หลายดอกตกมาให้ได้ก็ไค บ่ตกยามเช้าก็บ๊ายบายก็นำลงมาโลด แต่ว่าก็ฮ้อนอีหลีแหละเอา ฮู้สิคืออยู่แล้วว่า พอได้น้ำตื่มกันจักหน่อย ไปเด้อหาอยู่หากินผลเรื่องสองค้อนหมดละ ก็คือสิบ่ได้ไปนำดอก เลยไกลอยู่พี่น้อง ไกลเติบเติบหนึ่งหมดละ ขอบคุณหลายๆเด้อที่เข้ามาเบิ่งให้ขอบคุณทุกกำลังแรงใจ ที่ยังบ่ทิ้งกัน ให้สุขภาพแข็งแรงนะครับเด้ออย่าเจ็บอย่าไข้อย่าป่วยอย่าจน เจอแต่สิ่งดีๆงามๆในชีวิตเข้ามา ในชีวิตเจ้าของ สิ่งหลายๆก็ปัดไปเรื่อยๆอย่าให้มันเข้ามาใกล้ ขอคนละไลค์เด้อครับเด้อเข้ามาเบิ่งแล้วก็ได้ชมธรรมชาตินำกัน คลิปนี้ก็สิมีเท่านี้นะครับเนาะพบกันใหม่เนาะครับเนาะคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ